สวัสดีครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับไอเดีย call ดีๆจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับที่เราจะเลือกหาหุ้นที่เราคิดว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็สร้างกำไรที่ดีให้กับนักลงทุนได้นะครับซึ่งวันนี้ไอเดีย call เราก็กลับมากับตัวที่เราคิดว่าเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละก็คือตัว SABUY นะครับหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการพักตัวมาสักระยะหนึ่งนะครับหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าราคาหุ้นตรงเนี้ยที่ขึ้นมาจาก10บาทมา30บาทเนี่ยมันจบรอบแล้วหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นแค่การพักตัวนะครับจะให้ โดยปกติของหุ้นแล้วเนี่ยจะให้ขึ้นเลขเดียวไปอย่างเดียวไม่มีพักตัวเลยเนี่ยมันก็ขึ้นแบบไม่เสถียรนะครับมันก็จะต้องมีช่วงคอนโซลช่วงอะไรของมันบ้างแต่ผมคิดว่าณตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับก็น่าจะเริ่มเห็นการแรลลี่ขึ้นรอบใหม่ของตัว SABUY แล้วนะครับก็จะมีปัจจัยเหตุผลหลายๆอย่างที่จะเข้ามาเป็นตัวผลักดันให้ราคาหุ้นเนี่ยมันน่าจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ตัวนี้เราก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับ Target Price ไม่ได้เปลี่ยนเลยอยู่ที่50 บาทในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าราคาหุ้นจะมีการพักตัวลงมาเนี่ยแต่เราก็ยังเชื่อมั่นว่า ในเรื่องของตัว Fundamental ในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานการเติบโตของบริษัทยังสามารถที่จะเป็นไปตามที่เรามอง เหมือนเคยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในช่วงที่ผ่านมา สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่จะ หนุนตัวราคาหุ้นได้เนี่ยก็จะมีประมาณสัก 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยก็คือกำไรเอากำไรในระยะสั้นก่อนในภาพของตัวไตรมาส 4 เนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นการเติบโตที่แข็งแกร่งระดับ 80-90% year on year เลยแล้วก็ 15-20% Q on Q นะครับหลักๆเลยก็จากธุรกิจเดิมของเขาทั้งในเรื่องของตัว transaction ที่โตขึ้นในเรื่องการควบรวม Shipsmile การควบรวม TBSP เข้ามานะครับทำให้กำไรเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องและโมเมนตัมของกำไรเนี่ยน่าจะ ต่อเนื่องไปในภาพของปีนี้ทั้งปีนะครับโดยผมคิดว่ามีโอกาสที่กำไรในไตรมาส 1เนี่ยจะขึ้นกระโดดมาแตะ3หลักเป็นครั้งแรกนะครับกำไรในส่วนของตัวรายไตรมาสไตรมาส 2อาจจะมีการสร้างฐานและก็จะเห็นการกระโดดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับหลังจากธุรกิจใหม่ๆของเขาเนี่ยมันเริ่มเห็นการ bear fruit เข้ามานะครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่ในเรื่องของตัวกำไรที่จะเข้ามาเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องดีลต่างๆที่เราจะเริ่มเห็น flow ของดีลเข้ามาแล้วตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อน2สัปดาห์ก่อนเนี่ยทั้งเรื่องของการเข้าไป acquire บริษัทในการทำธุรกิจสินเชื่อรถยนต์นะครับในการเข้าไปซื้อตัวธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับขายตรง MLM หรือว่าในส่วนของตัวการเข้าไปซื้อตัวธุรกิจที่เป็น Lock Box นะครับหรือว่าเป็น Smart Locker นะครับธุรกิจพวกนี้ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับว่าหลายๆท่านอาจจะไปคิดว่า SABUY ทำธุรกิจสเปซสปะเต็มไปหมดนะครับแต่จริงๆแล้วผมเคยเรียนว่าจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่แก่นของตัว Ecosystem ของเขาที่มันมี Foundation ที่ค่อนข้างแข็งแรงเพราะนั้นเวลาขยายไปธุรกิจใหม่เนี่ยมันสามารถ on board จากฐานตรงนี้ได้ทันที และก็สามารถที่จะสร้างกำไรได้ค่อนอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ภาพตัวตรงนี้ผมน่าจะเห็น flow ของตัว ecosystem ตรงนี้มันขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จากดีลใหม่ที่เข้ามาเสริมนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ 2 เรื่องที่3เนี่ยผมคิดว่า เราจะได้เห็น sentiment เชิงบวกนะครับจากแผนการแถลงปีของปี 2022 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 22 นะครับซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ อย่างที่เรียนไปนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าSABUY เป็น leg สุดท้ายแล้วหรือเปล่า เป็นหมดรอบแล้วหรือเปล่า แต่สำหรับบริษัทเองก็ดูที่ชื่องานครับ แค่ first move เอง นี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกหลังจากที่ SABUYVERSE ถือกำเนิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสัก 3 ประเด็นนี้ที่ผมมองว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนราคาหุ้นได้ วันนี้ก็เลยนำหุ้น Idea Call ตัว SABUY มาฝากกันนะครับ ก็ราคา target price หรือราคาเป้าหมายของเราอยู่ที่ 50 บาท ก็ยังคงคำแนะนำซื้อครับ ขอบคุณครับ